เร็วเข้ารอต่อไปไม่ไหวแล้ว
รอหน่อยสิฉันเองก็นั่งไม่ติดแล้วเหมือนกัน
ใช่แล้วที่นี่ไม่มีใครที่ไม่เคารพรุ่นพี่รสแคปไซซินด้วยงั้นเหรอไม่มีหรอก
ถึงจะบอกว่าไม่เคารพแต่ในการคัดเลือกศึกประลองถ้วยไตรภาโคนครั้งนี้ก็คงมีพวกที่หันมาเชียร์รุ่นพี่อยู่เยอะเลยล่ะ
นั่นสิสมกับชื่อปีศาจแห่งความเผ็ดร้อน
นี่แต่คุกกี้รสแคปไซซินบอกว่าไม่ชอบฉายานั้นนะ
งั้นเรียกว่าผู้พิชิตความเผ็ดแล้วกัน
หรือการจุติแห่งความร้อนแรง ทีนี้ก็พร้อมแล้วสินะรีบไปกันเถอะขืนเป็นแบบนี้เขาได้ออกตัวกันไปก่อนหมดแน่
เอาล่ะมารวมตัวกันครบแล้วใช่ไหม ถ้าสายแล้วก็ต้องวิ่งไปให้ถึงเทือกเขาแห่งการทดสอบและความปรองดอง แต่แน่นอนว่าถึงจะไม่ได้มาสายก็ต้องวิ่งอยู่แล้วนั่นนะ อาจารย์ปู ได้เวลาพูดอะไรสักหน่อยแล้ว
อืม อย่างที่ทั้งหมดรู้ดีศึกประลองถ้วยไตรภาโคนเป็นกิจกรรมของสโควิเลียและอีกสองโรงเรียนที่มีประวัติความเป็นมายาวนานถึงคราวที่แล้วจะแพ้ไม่สิครั้งก่อนนู้นด้วยก่อนนู้นนู้นด้วยแล้วก็ก่อนนู้นนู้นนู้นก็แพ้ใช่ไหมนะ
เกริ่นยาวไป
คุกกี้รสแคปไซซินออกมา
เออแต่ครั้งนี้มันจะต้องไม่เหมือนเดิมเพราะเรามีคุกกี้รสแคปไซซินผู้แข็งแกร่งที่สุดแห่งความร้อนแรงอยู่ยังไงล่ะว่าไงคุกกี้รสแคปไซซินคิดว่าจะชนะได้ไหม
ถามผิดแล้ว ต้องถามว่าพอชนะแล้วอยากจะทำอะไรต่อสิ
ว้าว
เรื่องความเผ็ดไม่เคยเป็นรองใคร เพราะงั้นสโควิเลียเน่ะ ไม่ว่าจะเมื่อไรก็คือที่สุดของความแข็งแกร่งอยู่แล้ว แม้แต่ในบรรดาพวกรสเผ็ดฉันก็เผ็ดที่สุด พวกที่เผ็ดครึ่งครึ่งกลางกลางเน่ะเอาชนะฉันไม่ได้หรอก
ผู้พิชิตแห่งความเผ็ดร้อนที่สุดแห่งความเผ็ดแซ่บต้องเป็นคุกกี้รสแคปไซซินอยู่แล้ว
ก็เพราะฉันร้อนแรงที่สุดไง ไปกันให้หมดนี่ละ ไปเอาถ้วยรางวัลที่ฝากไว้ที่ลานประลองคืนมา